The onus is upon us all to work to improve the human condition. The onus is upon us all to work to improve the human condition.
เราก็ ฟันฝ่าอุปสรรคขวากหนามมากมายนะครับ เกิดขึ้นในถิ่นทุรกันดารแทบจะเรียกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ด้วยความมุ่งมั่นด้วยความเชื่อมั่น ว่านี่คือสิ่งที่ จะสร้างประเทศชาติของเรา ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ฉะนั้นความมุ่งมั่นฟันฝ่าของเราก็ พิสูจน์ได้ว่าประสบความสำเร็จ
สำหรับวันนี้เราก็ก็ปลื้มใจครับปลื้มใจมันเป็นสัญลักษณ์แห่งความปลื้มใจครับคอนเสิร์ตเราก็จะทำให้ดีครับเพื่อ stakeholder ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับเพราะเราอยู่เพื่อนักศึกษา และตลอดเวลาที่เขาอยู่กับเราเราก็จะดูแลเขาให้ดีนะครับดูแลบุคลากรให้ดียิ่งด้วยนะครับและเราก็จะช่วยเหลือสังคมชี้นำสังคมนะครับ ในหลาย ๆ มิติหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับตลอดจนเป็น สร้าง research ที่มีศักยภาพสูง ๆ นะครับเพื่อสู่ World Ranking University ครับ
ก็ขอแสดงความยินดีกับการครบรอบ สี่สิบ ปีของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยซึ่งเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว คนอาจจะมีความรู้สึกว่าออยู่ไกลเป็นน้องใหม่นะครับ และไม่ทราบว่าจะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหน แต่ว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมา ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพนะครับ โดยการดึงเอาบุคลากรชั้นนำและที่สำคัญก็คือจับกระแสของความเปลี่ยนแปลงที่เป็นความต้องการของสังคมในเรื่องของกำลังคนทำให้มหาวิทยาลัยเติบโตและก็ขับเคลื่อนมาถึงจุดนี้
เป็นวันที่ครบรอบ สี่สิบ ปีของมหาลัยรังสิตนั้น เราขอให้มหาลัยรังสิตนี้ยังอยู่คู่กับฟ้าเมืองไทยนะคะร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้สังคมตลอดไปค่ะ
สี่สิบ ปีของมรังสิตนี่ก็เป็นการรวมโอ้โหเรียกได้ว่า ทุกคนทุกแผนกทุกสาขาทุกวิชาชีพมาหมดเลยนะครับผมมาร่วมยินดีกัน
ขอให้มีกิจกรรมดีๆ แบบนี้ต้อนรับนักเรียนข้างนอกเข้ามาเยอะๆนะคะ มีงานดีๆอย่างนี้ไปตลอดเลยนะคะ
จึงอยากจะขอส่งเพลงนี้แทนพลัง ว่าอยากกลับหลัง ขอให้เดินต่อไป สักวันต้องถึง จุดหมายที่เธอตั้งใจ เอาไว้ เพื่อจะได้รู้ว่า เราจะชนะตัวเองได้ไหม
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับ อยู่ที่ยอมรับตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ฝัน และทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด